นี่ไข่กบห้อยกำลังฟักออกมาเลย เจ้ากบน้อยเฮ้ยชึบ Spring Peeper อุ้ยหิวโหยกันอีกแล้วล่ะ เจ้ากบเริ่มโตแล้วเพื่อนห้อยเอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Pondlife ค้นพบรวบรวม และเลี้ยงดูสิ่งมีชีวิตในบ่อน้ำนั่นเองครับผมมาสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตในบ่อน้ำหลากหลายชนิดเพื่อนำมาเลี้ยงดู แล้วก็จะมีการตกแต่งบ่อให้สวยงาม และค้นหาสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนกันนะ เริ่มมาก็ทำการฟักไข่ นี่ปลาอะไรเอ่ย โอ้ย amber tetra ต้องการกินอาหารกันด้วยเหรอ เจ้านี่ออกมาก่อน สำหรับตรงนี้แม่รู้สึกว่าจะมีคนสอนเล่นซะด้วยนะ เจ้าลิลลี่ ตรงกลางนี่น่าจะเป็นที่ให้อาหารปลา เหมือนเป็นเฮ้ยปูเสฉวนตัวอะไรสักอย่าง เราก็จะหยิบให้เจ้านี่กิน งับงับ เจ้านี่กินไปอีก อุ้ยเป็นร่าง baby แสดงว่ามีร่างเติบโตขึ้นด้วย ตรงนี้เหมือนจะมีให้เราแบบว่าไปเก็บพวกเงินตรานะครับผมที่เป็นฟอง เก็บเสร็จปุ๊บก็จะมี cooldown นี่ปลาของเราใกล้ที่จะเติบโต จะไปไหนเพื่อน หิวอีกแล้ว เอาไปกิน อุ้ยชึบจรึบ โอ้ยเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ อีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบว่าแน่ร่างโตที่สุด เราจะต้องแตะเพื่อปลดปล่อยมันอย่างนั้นเหรอ ไปเลยเพื่อน โอ้โหตัวนี้ด้วย ปล่อยมันกลับบ้านนะผม และเราก็จะได้ นี่มันอะไรเอ่ย ใช้ในการเรียกสายพันธุ์ปลาอย่างนั้นเหรอ แม่หินอันนี้ ปั๊บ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 ปราบเดี๋ยวเราจะทำการเรียกไข่มาอีก3ฟองโอ้ นี่ก็คือสิ่งมีชีวิตในบ่อน้ำที่มีความหลากหลาย นอกจากปลาก็ยังมีตัวอื่นกันด้วยนะ เรียกมา3ตัวครับผม ออกมาเลยเพื่อน <laughs> ใช้เวลาฟักประมาณแม่เกือบ20 วิ ออกมาเลย เจ้าปลาน้อย เลี้ยงคราวนี้จะเป็นยังไงเอ่ย งับงับ กินไปให้หมดอุ้ยโอ้เราสามารถซูมออกมาดูได้นะครับผม นี่ก็คือบ่อน้ำของเรา แม่ที่แบบว่ามีความลับซ่อนเอาไว้อีกเยอะมากินอีกแล้วใช่ไหม จัดให้ ฟองของเราเริ่มจะหมด complete สำหรับตอนนี้ รับของรางวัล อันนี้ก็แม่สายพันธุ์ของพวกพืชไม้น้ำอะไรต่างๆ เย้เลเวล2ได้กุญแจ ใช้ในการปลดล็อกสถานที่ใหม่ไขไปเลยเพื่อน ว้าว เจอไข่อะไรก็ไม่รู้แล้วก็เจอหินใช้สำหรับการตกแต่ง แล้วก็ให้ฟองกับเราด้วย และเราก็ต้องปลดปล่อยปลาพวกนี้ให้สู่อิสระ นี่อย่าลืมเก็บไข่ให้หมด ได้รับ1อุปกรณ์นะผม ขอดูหน่อยสิ เฮ้ย คราวนี้เหมือนจะเป็นปลาตัวใหม่ครับผม โอ้ ใช้วัตถุดิบตามนี้ในการเรียกชรึบ นี่1นาทีครับผม แล้วก็เจ้าตัวเล็ก โอ้ พอเราเก็บครบก็จะมีเกี่ยวกับพวกข้อมูลนะครับผมของปลาสายพันธุ์นี้ว่าอาศัยอยู่ที่ไหน แม้ว่า Ember Tetra จะขี้อาย แต่พวกมันก็ยังรักการรวมเป็นกลุ่ม ชอบออกไปเที่ยวเล่นด้วยกัน แล้วก็มีการซ่อนตัว อาศัยอยู่ในพื้นที่สีเขียวตรงนี้ ออกมาเลยเพื่อน เจ้าปลาชนิดใหม่ Rummynose Tetra โอ้เจ้าตัวนี้น่ารักเหลือเกิน หัวแดงแล้วก็ตัวนี้สีเป็นใสๆ เลี้ยงดูกันหน่อยสิ งับงับ โอ้ยังไม่โต กว่าจะหิวก็เป็นนาทีกันเลยนะ ให้กำเนิดเจ้าตัวนี้เยอะๆ ปั๊บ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  มา8ตัวครับผม ออกมาให้หมด <laughs> กำเนิดเกิดมาเลยเพื่อน ปั๊บปั๊บเกิดมาก็หิวโหยครับผม ยัดอาหารพวกมันให้หมด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ดีที่แบบว่าเรามีฟองเยอะจากการทำ quest ยังเหลืออีกเป็น300 น่าจะให้กินได้อยู่ เอาไปเจ้าหัวแดง กว่าจะเติบโตต้องแบบว่า5ขั้นกันเลยนะ เฮ้ย เริ่มโตแล้วนี่ ตอนนี้อยู่ในช่วงของเยาวชน เฮ้ย level up แล้วจ้า Lily Hopper Food เหมือนจะมีอาหารชนิดใหม่กันด้วยนะเนี่ย นี่ให้เจ้าพวกนี้กินให้อิ่มให้หมดก่อน และก็ได้เวลาในการปลดปล่อยปลาพวกนี้ ให้เป็นอิสระกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ไปให้หมด อย่าลืมเก็บไข่ เฮ้ย ได้เปลือกหอยด้วย <laughs> และก็ตอนนี้ไขกุญแจ Lily Hopper ว้าว โอ้โห เฮ้ย นี่มันหินลิลลี่ครับผม Lily Hopper เหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ครับผม เฮ้ย เจ้ากบมา เจ้ากบ2ตัว นี่ไข่กบเฮ้ยกำลังฟัก รูปร่างก็คือเจ้าลูกออสครับผม ใช้เวลาถึง1นาทีกว่า รอไปก่อน ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ใกล้ที่จะเติบโต เอาไปกิน โตขั้นสุด เจ้าปลาหัวแดง Rummynose ปลดปล่อยเป็นอิสระ ออกมาเลย เจ้ากบน้อย เฮ้ยชึบ Spring Peeper โอ้ ลูกออสน่ารัก อยากจะกินสิ่งมีชีวิตเล็กๆ จิ๋วๆ ก็ให้กินไปเลย ตอนนี้ยังเป็น baby เดี๋ยวเรามาดูวิวัฒนาการของเจ้าลูกออสกันต่อนะ น่าจะเริ่มมีการงอกขางอกแขน แล้วก็เจ้าหัวแดงออกมาให้หมดกินอาหารปึ๊บปรึบปึ๊บปรึบโอเค เจ้าลูกออสเริ่มหิวอีกแล้ว กินเข้าไป งับงับ โอ้ยเริ่มโต เจ้าลูกออส งอกขาจนได้ครับผม เจ้ากบหิวอีกแล้ว เอาไปกิน งับงับ โอ้ย เริ่มเป็นผู้ใหญ่ เจ้ากบเติบโตครับผม อีกตัวหนึ่งเอาไปกินเหมือนกัน โอ้ เจ้ากบผู้ใหญ่ ถึงเวลาการปลดปล่อย ไปเลยจ้า ไปกันให้หมด เย่ level up ปลดล็อกสถานที่ใหม่กันอีก คราวนี้ นี่มันถ้ำของเจ้านาคสามารถแลกเปลี่ยนสิ่งของตรงนี้กันได้อย่างนั้นเหรอ อะไรวะเนี่ย สุ่มครับผม ได้เป็น โอ้ยรับไปก่อน แล้วก็ unlock ตรงนี้เพื่อใส่สิ่งก่อสร้างครับผม แม่เป็นหินแบบว่าลายปลาสวยงาม ถึงเวลาที่เจ้ากบจะเป็นอิสระ ปล่อยไป ได้เหมือนเป็นไข่สองสี นี่เราจะให้เห็นสิ่งมีชีวิตกันแบบ ชัดๆแม่เต็มสองตาผม เราสามารถที่จะควบคุมให้แบบว่า เฮ้ย มันว่ายไปทางไหนก็ได้ ควบคุมเจ้ากบให้ว่ายน้ำเล่น แม่ว่ายน้ำเยอะฉันหิว เติบโต สุดยอด ของที่เราจะได้ สุ่มออกมา อุ้ยใบบัวครับผม เฮ้ย30 ต่อ 5 นาที สมมุติว่าเอามาแทนเจ้านี่ บัวใต้น้ำ โอ้ย สวยงาม ดี ปลดล็อกพื้นที่ใหม่ครับผมโอ้ยอุ้ยอย่างกว้าง อุ้ย สวยงามจริงๆ สำหรับที่ตรงนี้ อุ้ย มันขึ้นมาอยู่ตรงขอนไม้ <laughs> แม่โตแล้วแบบว่ามีที่ใหม่ให้แบบ มาอยู่เล่น ปลากริสเตอร์ มีสายพันธุ์ใหม่กันแล้ว สร้างออกมาสัก2ตัว จัดไปสิ ตัวใหม่ตัวอะไรเอ่ยโอ้ยรอเป็น10 นาที เราสามารถที่จะเร่งเวลากันได้นะครับผม ออกมาเลย เจ้าตัวนี้ อุ้ยโคชูบลูเททรา เป็นปลาที่สวยงามดีนะ นายต้องการจะกิน นี่เอาอันนี้ไปกิน กินแบบปกติปกติเหมือนปลาทั่วไป เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ ก็เรียกได้ว่าได้เห็นสิ่งมีชีวิตในบ่อน้ำแบบว่ามากมายหลายชนิดน่ารักกันเลยทีเดียว ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นกันดูก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ใต้คลิปกันเลยนะ เป็นการเรียนรู้สิ่งมีชีวิตในบ่อน้ำหรือว่าในหนองบึง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋หาเกมสนุกๆมาแนะนำคราวหน้ากันอีกนะ ในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ